สวัสดี FC รถไถ New Holland ทุกท่านนะครับนะฮะ พบกันอีกแล้วนะครับที่ร้านเรืองชัยแทรกเตอร์นะครับผม พบกันอีกแล้วสำหรับเซลล์พงษ์นะครับผมนะฮะสำหรับวันนี้เราจะมารีวิวนะครับ เป็น New Holland TT 4.65 นะครับ ตัวนี้ ติดคีบให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้กำลัง เตรียมรถขึ้นส่งให้กับลูกค้านะครับผมนะฮะ ตัวนี้ติด ตัวคีบอ้อยนะครับ นะฮะ TT 4.65 นะครับ ปากอ้อยตัวนี้จะหมุนได้ 360 องศานะครับ ตัวนี้นะฮะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลย ตัวนี้จะเป็นของ SK นะครับ ของแสงกึงนะครับ ตัวนี้ตัวคีบอ้อยนะฮะ พร้อมส่งลูกค้านะครับ อีกคันละครับสำหรับวันนี้ 4.65 พร้อมเครื่องคีบอ้อยของ SK นะครับ นะฮะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ตัวเรื่องอุปกรณ์ คีบอ้อยตัวนี้นะครับ สามารถติดต่อ เพิ่มเติมได้ที่ร้านเรืองชัยแทรกเตอร์นะครับ หรือติดต่อได้ที่เซียวพงศ์นะฮะ เรามีอุปกรณ์ให้ลูกค้าได้เลือกหลายรายการหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวคีบอ้อย นะครับ เครื่องปลูกอ้อย เครื่องปลูกมันนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ ทางการเกษตรทั้งหมดนะครับ สามารถติดต่อได้นะครับที่ร้านเรืองชัยแทรกเตอร์นะครับ หรือลูกค้าท่านใดที่มีรถไถ New Holland อยู่นะฮะ ต้องการอยากจะติดอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ร้านเรืองชัยแทรกเตอร์นะครับ หรือติดต่อโดยตรงได้ที่เซลล์พงษ์นะครับ 0895401575 นะครับผมนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับก็ ขอขอบคุณสำหรับ FC ที่ติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม นะฮะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ